แป๊บ
สอง
แป๊บ
เร็วๆ ทำไมมันคลิกขวาบนรถไม่ได้วะ เนี่ยมันก็บอกว่าทำได้ทำไมมันทำไม่ได้
เส้นทางคือทางรถไฟนะครับสามารถออกจากเส้นทางได้ครับแต่ต้องอยู่ในทางรถไฟนะครับ
กลับมาที่นี่เหมือนเดิมนะกลับมาที่นี่เหมือนเดิม
ต้องกลับมาที่นี่ให้ได้ครับไปตามทางรถไฟครับ
เดี๋ยวจัดไปครับ ไปเลยเอามาเพิ่งอย่าเพิ่งหนึ่งสองไป
ไป
เอาไงมันเร็ว
สามารถออกนอกเส้นทางนะแต่ต้องถ้าเกิดไปเจออุโมงค์อย่างนี้ก็ต้องเข้าได้นะครับ
เนี่ยข้างหน้านี่ลานาผี แล้วไฟแตกไปข้างหนึ่ง
เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
<laughs> เฮ้ย นี่สังเกตได้ว่ารถมันบั๊ก เอ้ยไม่ได้บั๊ก เอ้ยบั๊กหรืออะไร เขาเรียกว่าอะไรวะ
ปรมาจารย์ครับปรมาจารย์
อาจารย์ เดี๋ยวเราก็แซงกลับครับเฮ้ย
ครับตอนนี้นำลำเลี้ยวมาเลยนะครับ
เฮ้ย อะไรวะเอ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อน เมื่อกี้หลุดครับ มาเอาใหม่ตรงนี้แหละ รถเอารถอันนี้มา รถคันนี้เอารถคันนี้ ดูรถโชว์ <laughs> เสียงกระตุกไหวกลมนี่มาเริ่มตรงนี้เริ่มตรงนี้ อย่าชนอย่าชน มา หนึ่ง สองไป ผมออกตัวเร็วกว่าด้วยนะ ไม่แซงครับ เอาลง <laughs> จอดรอจอดรอ
หล่นเมื่อกี้หล่นต่อเลยต่อ
จอดรอจอดรอ แซงครับ เอาลง รออยู่รออยู่
ไปเลยไปเลยไปเลย
เข้ามาแล้วนะครับ
ไปเลย เอานาทีนี้นะครับ ตอนนี้ครับตังโตโตนะครับกำลังแซงผมอยู่
กดอะไรดูข้างหลังวะอ๋อกดลูกกิ้งนะ กดลูกกิ้งดู
ตังโตกำลังแซงผมอยู่ครับ
นี่ดูรถดีครับ
ในอุโมงค์เราจะวิ่งได้แค่131 ครับ
รถบัสนะนี่ตรงนี้ชัดเจน ตอนนี้120
ตอนนี้เราซัดไปนะครับ119 ไปแล้ว
มันไหนมันจะออกอุโมงค์วะเนี่ย เอ้ย
นะครับอีกยาวกัน
ตอนนี้ครับเราอยู่เมือง CJ นะตอนแรกเราเริ่มที่เมืองซ้ายล่างนะ
ครับ
นี่ออกแล้วครับ อันนี้เมืองอะไรนี่ CJ ป่าววะเออ CJ อาจจะวนรอบ GTA นะครับมันชื่อว่าอะไรวะ ทั้งหมดของ GTA เนี่ย
ลอสซันโตส
Los Santos เราจะวนรอบ Los Santos <laughs> เกือบ ดูในแมปเล็ก
ไปแล้ว
มันตามมาแล้วครับ
นะครับ มาแบบเฟี้ยว
เข้าไปทางเดียวนี่ไง เฟี้ยวๆ
ต่อเลย
อันนี้จะไปในเมืองไหนเนี่ย เมืองที่ทุกคนเรียกกันว่าบ้านนอกนะครับเมืองบ้านนอก ตามมายังวะ
ไปแล้วแฟนมาแล้ว
อยู่ในนี้110นี่แหละตรงนี้จุดไคลแม็กซ์ มา จอดรอนิดนึง อันนั้นมาแล้ว <laughs> ทางเดียวกันด้วย
แล้วเราจะไปแบบวิบากครับ
แล้วมาทางเดียวกันด้วยนะ
เกียนครับ
อยู่ในละแวกทางรถไฟได้นะห้ามออก เอ้ยเอ้ย ตีลังกา ตกน้ำครับ <laughs> เอ้าไม่ตกนี่หว่า ไม่เปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนไม่ทันแล้ว ต่อครับ ดอมโดมินิก
นาทีนี้ไปแล้วเมื่อกี้นะครับผมกดเปลี่ยนรถนะครับเลยมันทำให้ไม่ตกดาบ
ร ถสีอะไรวะน่ะไหนวะมองไม่เห็น รถสีแดงด้วย
ไปแล้วครับ
จะอดีตซ้ำรอยหรือเปล่าเนี่ย
ไปแล้วครับสีแดงครับเมื่อกี้กดเปลี่ยน
พอลวอลเกอร์ อดีตซ้ำรอยหรือเปล่า นี่ครับมันจะไปแบบวิบาก
เอาละครับตอนนี้กำลังจะออกนอกเมืองซีเจนะครับ
บ้านนอกแล้วอยู่บ้านนอกแล้ว นี่ยก
นี่ครับผมกำลังจะข้ามสะพานแล้ว
ไอ้คนเอ้าใช่ปะวะเอ้าคืออะไรวะ NPC มาดูนี่ไม่รอเลย รอก่อนสินึง เฮ้ยเจอคน โอ้โหมันจอดด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องหนีได้ต้องหนีได้ครับ
ควันดำแล้ว
หนีได้ครับ
โอ้โหแล้วมันเจอคนตอนนี้ด้วยนะ ตามปะวะ ตาต่อ ควันขนาดนี้เอาผิดทางเนี่ยดำแน่นอน นี่ไงไม่ดำอ่ะเหลืองเลย เฮ้ยเขาเอ้ยโอ้นึกว่าตาม เฮ้ยข้างเอ้ยสมัย
Okay.
ไปแล้ว ไปแล้วสมัยอยู่ไหน
ไม่ต้องบวกไป ไม่ใช่
ต่อครับ
คลิปนี้
เราเข้าเส้นทางเราเหมือนเดิมครับ
ไม่ใช่คลิปนี้นะครับ เมื่อกี้นี่มันนั่งรีบนั่งเลย อีกแล้วขี้โกงอีกแล้วนี่ไง
นี่ครับ
ผลกรรม นี่เราอยู่เมืองไหนแล้วเนี่ย ติด
แป๊บนึง
นี่ไงควันขาวอีกแล้ว
ครับ บ้านเดอะวีเฟียครับ
ดอมเดมินิก ตอนนี้เราจะไปเข้าไอ้นี่แล้วนะทะเลสาบ แอนดามานัก เป็นจุดรวมพลครับจุดอันตรายเลยทีเดียว ผ่านหน้าเรดาร์นี้ไม่ได้เลยโดนละ
เขาเรียกว่าแอเรียครับ
เรดาร์ <laughs> area นี่ว่า ตอนนี้นำโด่งนะครับ จอดรอหน่อยดีกว่าลูกผู้ชาย จอดรอหน่อย
มาแล้วครับมาแบบพระเอก อยู่ไหน
แม่งมาทางลัดครับ อย่างนี้ไม่รอ
ไปแล้วครับตอนนี้
มีติดบูไหมเนี่ยโอ้โหลืมไปแต่งรถ เออว่ะเฮ้ยไม่ถึง
มาแล้ว
ปะวะ เออผ่านจำได้
ไปแล้ว
ไปแล้วนี่ เราแซงแน่นอนครับ
คุณทำอะไรครับเมื่อกี้คุณไหนครับ
เราโคตรรัดนะบอกให้ แล้วดูขับมอไซค์ด้วย
รัดเหรอรัดเหรอ รัดเหรอ
ทำไมระบบยิงมันไม่ติดแล้วเนี่ย
รัดเหรอ
พอเลิกลัดเข้าเส้นทางเข้าเส้นทาง
รัดเหรอ ตัดแล้วไปแล้วครับตอนนี้ตัดมาแล้ว
เข้า เส้นทาง
ตัดมาอ้าวติดเนินครับโอ้ยขึ้นไม่ได้
bye bye
ขึ้นได้ไหมโอ้ยเฉียดเดียว
<laughs> นี่แหละสะพานแดง
ลงมาแล้ว
จุดอันตรายอีกจุดหนึ่ง
มาแล้ว
เฮ้ยเลยแล้ว สะพานขาวนี่ก็อันตรายนะครับ ซุ่มอยู่บนตึกนานเรือนาวิกเนี่ย ที่รู้นี่ไม่ใช่อะไรนะครับเคยครับ เคยยิง
บุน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 
เปลี่ยนรถดิ อันนี้เราจะวนไปไหนเนี่ย อันนี้เมืองนอกนะครับคนเขาชอบเรียกกันนะคนเล่น GTA เฮ้ยเมืองนู้น เออช่างมันครับ อันนี้เมืองอะไรไม่รู้เราจะกลับไปที่นั่นแล้ว เมืองเริ่มต้น พิมพ์ผิดอ๋อนึกว่าพิมพ์ผิดมาแล้ว ไหนมาจากไหน โอ้เหินมา
บุนบุน
เฮ้ยช่องแคบมาลากา รถสีน้ำตาลไม่เด่นเลยทำไมมันจะช้าวะเนี่ย รถนี้ถือว่าเร็วที่สุดในเกมแล้วนะเนี่ย แต่ไม่ใช่มันจะดีนะ ไปถึงแล้ว
ไปยัง คุณดีผมค่ะ
อีกสักรอบไหมเอ้ยพอ
Time stands still, beauty in all she is. I will be.